เอาพูด
พูดยังไม่คิดเลยว่าจะพูดอะไรขายแล้ว
นี่เอามีมี่มายืนขึ้นมาดูเร็ว มายืนขึ้นมาดูเอาน้องอายพูดเร็วพูดอะไรบ้าง
ลูกชิ้นทอด ชิ้นทอด2 ไม้ 5 บาทเลย
พูดต่อ
ลูกชิ้นทอด 2 ไม้
พูดต่อเลย
5 บาท แล้วก็อะไรอ่ะ ที่ในหนังที่ดูแต่อร่อยอะ
ทีนี้เมื่อก่อนใช่ไหมพอเราจะหยุดใช่ไหม แล้วก็เราจะไม่บันทึกต่อเลยใช่ไหม เราจะปิดอันนี้ใช่ไหมก็คือมันจะเข้าอันนู้นเลยเราต้องเข้าตรงนี้
stop stop
อ้าวคุยเร็วอ้ายคุยต่อ
เกี๊ยวไข่นกไม้ละ 5 บาท
เกี๊ยวไข่นกไม้ 5 บาท
อ้าวคุยต่อเร็ว อ้าวมิกพูดอะไรบ้างเร็ว อ้าวทีนี้นะ
พูดอะไรพูดเร็ว
ทีนี้เรามาหยุดตรงนี้อีก อ้าวดูนะ แล้วก็วินาทีนี้มันจะหยุด ดูไหมครับพอเอามิกพูดเร็วมิกพูดมั่งเร็ว เลยมิก
แม่ค้ากำลังทอดลูกชิ้น
แม่ค้ากำลังทอดลูกอยู่
แล้วก็ทีนี้เราก็จะหยุดตรงนี้ต่อนะนี่มันนาที9 วิ